สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้นะคะ ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนในช่วงพฤษภาคมนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะขอเปิด Love Message Oracle ก่อนนะคะ เพื่ออ่านความในใจนะคะ ที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ ขอให้รับฟังนะคะ ด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวที่ดีจากคลิปของแม่มดไปนะคะ เพื่อไปปรับใช้กับตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขานะคะ มีข้อความรักอะไรที่อยากบอกถึงกันบ้างนะคะ แม่มดจะเปิดของคุณก่อนนะคะ I made a mistake and now I'm talking the consequence ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ It's not what it seems มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ It love at first sight I know I was born to be yours มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ ชาวราศีมิถุนอาจจะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ แล้วก็คุณกำลังรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นะคะ คุณบอกกับตัวเองนะคะ ว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักแรกพบ คุณรู้สึกดีตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้พบและเจอกับเขาคนนั้นนะคะ มาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่ามีอะไรอยากบอกกับคุณนะคะ I'm sorry that I cannot keep my promise ฉันเสียใจที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ We should not go too far เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ I really want to connect you but I think I should not ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น แม่มดจะขอเปิดการ์ดนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้ชาวราศีมิถุน 3 ใบนะคะ การ์ดนี้แม่มดเขียนขึ้นเองนะคะ ไพ่บอกว่ารักตัวเองก่อนที่จะรักคนอื่น รักคนที่เขามีใจให้เราดีกว่า รักหรือแค่หลง การ์ดที่แม่มดเขียนนะคะ 3 ใบนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะ บอกนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีมิถุนคุณอาจจะต้องทบทวนตัวเองนะคะ ว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นความรักที่เหมาะสมในช่วงเวลานี้กับตัวคุณหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะ แม่มดจะเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ The Emperor ค่ะ Eight of Pentacles Two of Swords Four of Cups Page of Cups นะคะ Ten of Swords ค่ะ Eight of Swords มีแต่ดาบออกมาหลายใบเลยนะคะ King of Pentacles Judgment ค่ะ ใบสุดท้ายได้ Seven of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ The Emperor นะคะ แม่มดมองว่าคุณนะคะ อาจจะเดทกับคนต่างชาติ หรือเดทกับคนที่อายุมากกว่าคุณ 10 ปีขึ้นไปนะคะ ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในทางไกลก็เป็นได้นะคะ เหมือนกับว่าเขานะคะ เป็นคนที่ คุณมีความรู้สึกด้วยเป็นอย่างมาก แต่มันมีระยะทางนะคะ แล้วก็ระยะห่างจากกันนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่ สม่ำเสมอกับตัวเขานะคะ เคยทำยังไงนะคะ คุณก็ทำเหมือนเดิม หมายถึงว่าถ้าคุณเคยใส่ใจเขา เคยทักหาเขาก่อนนะคะ เคยเป็นฝ่ายที่จะต้องตามง้อเขาก่อน คุณก็ยังทำแบบเดิมแบบนั้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อๆกับเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่ตามเขามากกว่า ในขณะที่เขาไม่ได้ให้ความสนใจ แล้วก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจอะไรกับตัวคุณมากนักนะคะ ความรู้สึกนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะบอกกับตัวเองว่าพอแล้วนะ ที่คุณใส่ใจเขา พอแล้วนะ ที่คุณเป็นคนให้เขามากกว่า คุณเหมือนกับเจ็บแล้วก็ทุกข์นะคะ กับความสัมพันธ์นี้มามาก มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งเจ็บปวด ทั้งอึดอัดกดดันเครียดนะคะ บอกใครไม่ได้ พูดกับใครไม่ได้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเขาเองก็นิ่งๆนะคะ ไม่ได้แสดงอะไรออกมาให้คุณรู้มากมายนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาก็จะมีความรักแบบผู้ใหญ่ แล้วบางครั้งเขาก็นิ่งเฉยในเรื่องของความสัมพันธ์ จนคุณดูไม่ออกว่าเขาคิดและก็รู้สึกยังไงกับตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าสิ่งที่คุณกังวลนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะพบถึงทางออกของปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะค่อยๆกลับมามีความสุขอีกครั้ง ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหวกับความรักเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คอยทุ่มเทให้กับเขาในขณะที่ตัวเขาก็ไม่ได้ take action อะไรมากมายกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ Seven of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะวิเคราะห์นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แม่มดมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้เหตุผลกับความรักมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณพยายามที่จะมองดูความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มองดูถึงอนาคตนะคะ ว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะเดินทางร่วมไปกับคุณได้หรือไม่นะคะ แม่มดมองว่าคุณกำลังทุกข์เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงอ่อนไหวนะคะ ช่วงนี้ขอให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดของตัวคุณนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้ดีๆนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกอย่างถูกต้อง แม่มดหวังว่าคุณจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวคุณต้องการนะคะ แม่มดเป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ Judgment เช่นเดียวกันกับตัวคุณนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Temperance ค่ะ Queen of Swords นะคะ The World ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Nine of Cups King of Swords นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ Five of Pentacles นะคะ สำหรับพลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะไพ่ใบแรกได้ Judgment นะคะ แม่มดมองว่าเขาก็รู้สึกถูกชะตา รู้สึกดีกับตัวคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นรักแรกพบ รู้สึกดีตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบแล้วก็เจอกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนไทยนะคะ ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ มีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างสุขสบายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ สบายๆง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ควบคุมอะไรนะคะ เหมือนกับอะไรจะเกิด เขาก็ปล่อยให้เรื่องนั้นมันเกิดนะคะ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าความรักมันเกิดขึ้น เขาก็ต้องการที่จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ ไม่อยากที่จะผูกมัด หรือว่าไม่อยากที่จะจริงจัง แค่มีความสุข แค่ได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเลื่อนสเต็ปไปเองนะคะ ทีนี้ ไพ่ต่อมานะคะ แม่มดมองว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเขามองคุณไม่ออกนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นตัวเองจากเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับเขารู้ว่าคุณเคยเจ็บปวดกับความรักมานะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขาหรือยัง แต่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ปากแข็งปากหนักนะคะ ไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกที่มีกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าชู้แบบมีหลายๆคนพร้อมกันนะคะ แต่เจ้าชู้ในที่นี้ที่แม่มดพูดถึงนี่หมายความว่าเขาชอบบริหารเสน่ห์นะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาก็อาจจะชอบพูดคุยกับคนอื่นนะคะ ชอบที่จะบริหารเสน่ห์ไปทั่ว แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่จริงจังให้กับคนอื่นมากไปกว่าคุณนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เวลาที่เขาจะรักใครสักคนนะคะ เขาจะพยายามที่จะ หาเหตุผลนะคะ แล้วก็ตัดสินใจ เขาเป็นคนที่แข็งๆตรงๆนะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เชื่อในความคิดของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ แต่ข้อดีของเขาคือเขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเกิดขึ้นแบบถูกต้องนะคะ เขาพยายามที่จะหาเหตุผลกับทุกเรื่องนะคะ เพื่อต้องการให้การเลือกของเขานะคะ เป็นการเลือกที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เขามองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวนำพาไปนะคะ เหมือนกับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่ได้ควบคุมมันนะคะ เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้เวลานะคะ ค่อยๆปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวจัดการในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเหมาะสม แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มี Five of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจคุณนะคะ มากกว่าที่คุณใส่ใจหรือสนใจเขานะคะ มันเหมือนกับว่า Five of Pentacles มันหมายถึงว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาแอบรักคุณข้างเดียวหรือเปล่านะคะ มองไม่ออกนะคะว่าคุณคิดกับเขาแค่เพื่อนหรือคิดเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ หรือว่าตัวเขาเองนะคะ อาจจะกำลังน้อยใจตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณอาจจะ แสดงออกหรือว่าใส่ใจเขาน้อยลงก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะ หรือประโยคใดแล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดก็อยากให้คุณทิ้งความรู้สึกที่คุณได้รับฟังในคลิปนี้นะคะ ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพราะคุณสามารถที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง แล้วก็เลือกตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองได้นะคะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังไว้เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ